ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ สำหรับส่วนคลิปนี้นะครับ จะทำการพูดถึงข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับรายชื่อของนักเตะตำนานหรือว่านักเตะของ Epic ต่างๆนะครับที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลนะครับสำหรับรายชื่อนักเตะใหม่ๆนะครับหลังการอัปเดตเวอร์ชันของ 3.5.0 นะครับทุกคนหรือว่าหลังการอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดนะครับก็มีข้อมูลตำนานยังไงกันบ้างมี Epic คนไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่าวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับได้มีการปิดอัปเดตตัวเกมนะครับทุกคนและที่สำคัญก็คือตัวเกมนะครับได้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับทุกคนก็คือมีการอัปเดตตัวเกมหรือว่าอัปเดตตัวแอปของ App Store หรือ Play Store ด้วยนะครับเพราะว่ามีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่คนหรือว่าเวอร์ชันของ 3.5.0 นั่นเองนะครับ ก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับก็คงอัปเดตกันครบทุกคนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อัปเดตกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ และสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับนิโคลเวอร์ชันของ 3.5.0 นะครับก็ได้มีการประกาศมาคร่าวๆนะครับทุกคนรวมไปถึงข้อมูลของตำนานใหม่ๆที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลสำหรับเวอร์ชันของ 3.5.0 นะครับ ก็คือมีรายชื่อมาคร่าวๆประมาณนี้เลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นเอ็ดการ์ดาวิดครับทุกคนริคาโดกาก้านะครับอังเดสอิเนสตามีทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่าทุกคนรวมไปถึง เวอร์ชั่นใหม่ๆนะครับทุกคนมีเฟร์นันโดตอเรสนะครับ นากามูระคนฟิลิปลามก็มานะครับสำหรับฟิลิปลามเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าใหม่นะครับเพราะว่าไม่เคยเข้ามาใน eFootball เลยนะครับ มีดาวิดบิยาทุกคนเลโอเนลเมสซี่อีก2เวอร์ชันนะครับฟองริเบอรี่ทุกคนโอกาซากินะครับแล้วก็มีซากาอิทุกคนคาเลสปูโยนะครับเปาโลมาลดินีทุกคนมาโกสคาฟูนะครับโรมาริโอมาโกฟานบัตเทนนะครับเดนิสลอทุกคนเดียโก้ฟอรันและก็ตูรามนะครับอันนี้คือเหล่ารายชื่อของ ตำนานที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลสำหรับเวอร์ชันใหม่ๆนะครับก็คือสมมุติว่ามันมาตามนี้จริงๆนะครับทุกคนก็แน่นอนเลยครับว่ามันมาตามนี้จริงๆนะครับแต่ว่าต้องรอดูแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้ามาให้เราเปิดตามล่ากันเมื่อไหร่นะครับ ก็สมมติว่าถ้าเลือกได้นะครับจะให้เข้ามาให้เราตามล่านะครับก็ ทุกคนอยากให้ตัวไหนเข้ามาก่อนกันก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และนี่คือภาพตัวอย่างนะครับสำหรับ Epic ของ นักเตะใหม่ที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลนะครับก็จะเป็นมาโกฟันบัตเทนทุกคนเฟรนโดตอเรสนะครับ เดนิสลอฟคนเยโกฟอร์ลันนะครับแล้วก็มีเพิ่มเติมก็คือฝั่งของริคาโดกาก้านะครับ ตูรามทุกคนอันดิสอิเนสตาเอ็ดการ์ดาวิดนะครับเปาโลมาลดินีคาเลสปุโยอิเกกาซิยาและก็ฟิลิปลามนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรายชื่อของ EPIC เวอร์ชันใหม่นะครับที่หลุดมาจากการอัปเดตล่าสุดเวอร์ชัน 3.5.0 นะครับบอกเลยว่ามีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับที่กำลังต่อคิวเพื่อเข้ามาให้เราได้เปิดตามล่ากันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยครับว่าทุกคนอยากได้ใครกันบ้างรอใครกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้ตัวนั้นเข้ามาให้เปิดก่อนกันแล้วกันนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนต้องการเด่นให้สั้นๆเลยกันนะครับสำหรับรายชื่อนักเตะตำนานใหม่ๆที่หลุดเข้ามาในฐานข้อมูลเวอร์ชัน 3.5.0 นั่นเองนะครับก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ